มาแลทางด้านสวกันบ้างนะครับคณะกรรมาธิการวุฒิสภาติดตามการขับเคลื่อนโครงการสภานักเรียนในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาครับ ที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนวุฒิสภานำโดยนายเฉลิมชัยเฟื่องคอนกรรมาธิการในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและก็แรงดันการปฏิรูปประเทศนะครับและการจัดทำและการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ของชาติพร้อมคณะอนุกรรมาธิการและคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการสภานักเรียนร่วมรับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับการดำเนินงานกิจกรรมสภานักเรียนระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดสงขลาและจังหวัดสตูลพร้อมก็มีการหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและชมผลงานของสภานักเรียนโดยมีศึกษาธิการจังหวัดผู้อำนวยการและผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาและสตูลครูผู้รับผิดชอบงานกิจกรรมสภานักเรียนจากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยโรงเรียนสะเดาขั้นชัยกัมพลานนท์อนุสรณ์โรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาโรงเรียนวรนารีเฉลิมจังหวัดสงขลาโรงเรียนหาดใหญ่ราชประชาสรรค์นะครับและก็โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญาเข้ารวมครับ
นายเฉลิมชัยกล่าวว่ารัฐธรรมนูญส่งเสริมการปกครองแบบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยซึ่งการมาครั้งนี้ค่ะก็เพื่อมาติดตามการขับเคลื่อนโครงการสภานักเรียนในระดับเขตพื้นที่การศึกษาก็เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานในรูปแบบของประชาธิปไตยนะคะว่ามีนักเรียนมาทำกิจกรรมอะไรกันมั่งนะคะแล้วก็ทางโรงเรียนได้สนับสนุนผันพือเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการค่ะโดยหลักๆเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านประชาธิปไตยค่ะการมีภาวะเป็นผู้นำกล้าแสดงออกการบำเพ็ญประโยชน์การช่วยเหลือสังคมการเล่นกีฬากิจกรรมทางวิชาการแล้วก็อื่นๆนะคะโดยจะนำข้อมูลที่ได้เนี่ยไปเสนอต่อที่ประชุมวุฒิสภาคณะรัฐมนตรีแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการหากมีข้อเสนอแนะหรือว่าปัญหาก็จะได้นำเรียนผู้บังคับบัญชาได้รับทราบกันต่อไปนั่นเองค่ะนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศการลงพื้นที่ก็จะได้มาติดตามเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆของสภานักเรียน
ครับ
ย้ำๆเลยสภานักเรียนส่วนใหญ่ก็จะเขาก็จะให้แบบให้ความรู้เกี่ยวกับการลักษณะการเป็นผู้นำแล้วก็การนำการทำกิจกรรมต่างๆให้กับเพื่อนเยาวชนในโรงเรียนนะคะแล้วก็กิจกรรมที่เป็นประโยชน์
ครับ
อ๋อก็เป็นโครงการ
ทางด้านของวิชาการแล้วก็ด้านกีฬาค่ะ
ของคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองนะครับ โดยเฉพาะคณะที่มาเนี่ยเป็นคณะอนุกรรมาธิการ ติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศด้านการเมือง จึงพิจารณาว่าการจะขับเคลื่อนประชาธิปไตย ที่สำคัญเนี่ยโครงการหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือโครงการโรงเรียนประชาธิปไตยหรือสภานักเรียนนะครับเรามา ดูว่าสภานักเรียนซึ่งเป็นนักเรียน เยาวชนเนี่ยนะครับว่าเขาทำกิจกรรมกันยังไง เรามาดูว่ากิจกรรมในระดับเขตพื้นที่ กิจกรรมในระดับสถาบันการสถานศึกษาเนี่ยหรือที่โรงเรียนเนี่ย มีความสอดคล้องหรือว่าเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการหรือไม่
ด้านดร.อุดมชูริวัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยก็บอกว่านะครับทางโรงเรียนก็ได้มีการสนับสนุนให้นักเรียนมีภาวะผู้นำผ่านกิจกรรมสภานักเรียนเป็นการฝึกการทำงานและก็ทีมให้เป็นระบบมีการวางแผนการทำงานโดยใช้กระบวนการมีส่วนรวมแบ่งเป็น2ลักษณะคือกิจกรรมที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมกับการบริหารโรงเรียนและกิจกรรมที่ฝึกการทำงานร่วมกันโดยดำเนินการในรูปแบบของคณะกรรมการมีครูที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำนะครับเปิดเวทีให้ได้แสดงความคิดเห็นข้อเสนอแนะรับฟังเสียงของนักเรียนอันจะนำไปสู่การปรับปรุงการเรียนการสอนให้ดีขึ้นด้วยครับ
นี่นะคะก็เป็นการทำงานโดยใช้กระบวนการมีส่วนรวมนะคะก็คือกิจกรรมที่มีการส่งเสริมระหว่างนักเรียนแล้วก็บุคลากรในโรงเรียนนะคะแล้วก็กิจกรรมที่เหมือนกับเป็นการฝึกประสบการณ์ในการทำงานต่อไปในอนาคตนะคะก็จะเป็นรูปแบบมีครูที่
ครับ
ในส่วนของโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย
ปรึกษาคอยให้คำแนะนำในด้านต่างๆด้วยค่ะ
เราก็ได้ส่งเสริมให้ลูกนักเรียนได้มีกิจกรรมเพื่อพัฒนาภาวะความเป็นผู้นำผ่านสภานักเรียน หรือคณะกรรมการนักเรียนนะครับ ตรงนี้ก็ฝึกให้ทุกโรงเรียนทำงานเป็นทีมทำงานอย่างเป็นระบบมีการวางแผน ในการทำงานโดยใช้ กระบวนการการมีส่วนร่วมของลูกนักเรียนนะครับ ในส่วนของโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย เราก็มี2ลักษณะตามที่ลูกนักเรียนได้นำเสนอแล้วเมื่อกี้1ก็คือการมีส่วนร่วมกับการบริหารโรงเรียน2เป็นเรื่องของกิจกรรมของโรงเรียนที่จะส่งเสริมให้โรงเรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมและฝึกการทำงานร่วมกันของลูกนักเรียนนะครับ ออกมาในรูปแบบของกิจกรรมต่างๆนะครับ
สำหรับโครงการสภานักเรียนเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีความสำคัญค่ะในการขับเคลื่อนไปสู่การเป็นโรงเรียนประชาธิปไตยนะคะรวมทั้งยังเป็นการปลูกฝังแล้วก็สร้างจิตสำนึกการเป็นผู้นำที่ดีมีระเบียบวินัยมีคุณธรรมจริยธรรมค่ะแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อตนเองโรงเรียนสังคมแล้วก็ประเทศชาติต่อไปค่ะ